บรรยากาศที่พักนะครับแนละ้วเขาใหญ่วนาลีรีสอร์ทบรรยากาศท่าการขุนเขาบ้านพักสวยงามนะครับด้านหน้าบ้านเป็นภูเขามีเต็นท์สถานที่กว้างขวางอันนี้คนคิดถึงภรรยานะครับเดินเหงาเลยครับไมไ่เจอภรรยาหนึ่งคืน,นครับเราจะไปดูกันต่อที่วง คนเมานะครับไป,ไ,ปไปเลยลอใส้ดีไม่ได้อันนี้ให้เพื่อนๆพรีเซนต์แนะนำตัวเองครับกับรายการเจอร์นี่เที่ยวทั่วไทยกับเลมักตะนอกชื่อเบอร์รับคุณมาจากชาติไหนครับชาาติถู <laughs> <laughs> ก้องแข็งครับก้าวเข็มไม่ได้มาง่ายอันนี้คุณแหบนะครับพูดดังๆนะครับเอาเสียงชัดๆหนึ่งสองสามแหบบครับนี่แจ็คนะครับแแบไมาห้าปีไม่มีเสียงคนนี้เลยนี่มา นี่พวกผมเป็นคนลงไอ้เราเอาขวดไปเจ็บได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเเวลาพี่เรกินเหล้ากันจังเลื่นไม่น้ำแบบ่า